สวัสดีค่ะ วันนี้วิวนะคะ จะมารีวิวขนมค่ะมารีวิว
ไม่ต้องรีวิว
อันนี้คือโดโซนะคะอันนี้ดี
ไม่ต้องรีวิว ไม่ต้องรีวิว
อันนี้คือโดโซนะคะมาแกะกันเลยค่ะ
ก็บอกว่าไม่ต้องรีวิว
แกะเลยนะคะ มีหนึ่งห่อนี่หนึ่งห่อแล้วก็อีก หนึ่งห่อก็เป็นสองห่อทำไมให้มีน้อยจังนะคะฟิล์ม อ่ะ มาแกะกันเลยค่ะ เอ้ยลืมบอกค่ะอันนี้รสสาหร่ายค่ะ แต่มันไม่มีสาหร่ายนะคะมันจะกินกันดูเดี๋ยวขอแกะก่อน
กินหมดเหรอคะ
แกะบอกค่ะ
ฮะ
มาดูดีอุ้ยแกะไม่ออก
และถ้าเธอ
เอ๊ะ
แกะมาหมดทุกห่อล่ะ จะกินหมดไหมฮะ
กินหมดค่ะเดี๋ยวให้แกะนะคะ มาเลยค่ะ
แกะมาทุกห่อเลยเนี่ยนะ
อืมอร่อยมากค่ะ
ไม่มีกินพรุ่งนี้นะ
อืมไม่หรอกค่ะ อืมอร่อยมากค่ะ อืมน้ำน้ำน้ำหวานหวานก็ค่ะ
เขาไม่กดไลค์กันให้หรอก ใครๆก็เคยกินไอโดโซะเนี่ย
อืม อัน อันซื้อมาจากที่ อันซื้อมาจากที่ อันซื้อมาจาก จากที่ ที่ไทยอะคะ อืมอร่อยมากค่ะ นะ อืมอร่อยแล้วค่ะอืมอร่อยค่ะอืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ อืมค่ะ อืม
พี่หลินเอาขวดโซดาไปไว้ที่ถุงให้แม่หน่อยปะลูกปะ หลิน หลิน
จบแล้วค่ะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ พบกับ ฟิล์มวิว ช่อง Happy Channel พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ